Gun, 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 gun. One, two, three, four, five, let's go! Do you know gun, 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 gun? Are you ready to watch the adventures of Gun? Gun, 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 gun. We'll be running and playing and we'll have some fun. Gun, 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 gun. As soon as the sun comes up, everyone's on the go. From then it never stops, just like a minstrel show. All of our friends come over and we dance all day. Do you know gun, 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 gun? Are you ready to watch the adventures of Gun? Gun, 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 gun. We'll be running and playing and we'll have some fun. We'll be joking and eating and it will be fun. Gun, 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 gun.
จะโก้จะคลองน้ำคนเดียวหรือยังไง
นายก็รู้นิสัยเขานี่พี่ชาย
เฮ้ยให้เขาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เอ้ย ลุกขึ้นมาเร็ว
โอ้ย
ครับท่าน
ไปได้
น้ำน้ำน้ำเป็นของเรา
ไม่นะเหลือให้เราบ้างสิ ดู กินจนเกลี้ยงเลย
ก็แปลว่าน้ำหมดแล้วสินะ
โธ่
เฮ้ยหิวน้ำจังเลยอ่ะ
โอ้
อะไรน่ะน้ำหายไปไหนหมดเนี่ย
โอ้ ทำยังไงดีล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่นายมีอะไรจะแก้ตัวไหมยะ วู้ใจเย็นใจเย็นปล่อยฉันนะแย่ที่สุดเลยตอนนี้ไม่มีน้ำเหลือแล้วรู้ไหม
หนูน้อยฉันเข้าใจแต่อย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่าเราไปหาน้ำที่อื่นเถอะฉันขอเตือน
ที่อื่นเหรอเราจะหาน้ำได้ที่ไหนอีกล่ะนี่เป็นแหล่งน้ำแหล่งเดียวที่เรามีนะ
ว่าไงนะไม่มีแหล่งน้ำอื่นอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
เราต้องรอจนฝนตกน่าจะสามหรือว่าสี่เดือน
เออเจริญตายอย่างเฉียดแน่
ๆอย่าท้อสิครับท่านยูรุ
ท่านครับ เป็นเกียรติที่ได้อยู่เคียงข้างท่าน
อย่ามาล้อเล่นนะช่วยตั้งสติก็หน่อยสิ
แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะ ฉันรู้ว่าเราจะไปหาน้ำได้จากที่ไหนอีก
โอ้เธอหมายถึงไม่ไม่ได้นะเจ้าทะเลทรายอยู่ที่นั่นและแหล่งน้ำเป็นของเขา
เจ้าทะเลทรายอย่างนั้น
เขาเป็นปีศาจร่างยักษ์กล้ามใหญ่เป็นห หัวหน้าของที่นั่นเลยล่ะ
ใหญ่แค่ไหนฉันไม่สนฉันจะล้มเขา
ผูกขาดน้ำเป็นกฎต้องห้ามของที่นี่เขาอยู่ที่ไหนนำทางไปเลย
เราล้มเขาได้ไม่ต้องห่วงหรอกจริงไหม
ครับท่าน
โอ้นายไม่เข้าใจเขาน่ากลัวสุดๆเลย
เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะเรามี Gon อยู่กับเรา
ถึง Gon อาจดูซุกซนไปหน่อยแต่ว่า
ตราบใดที่ Gon อยู่ฝ่ายเราเราชนะแน่นอน
จริงเหรอเขาเนี่ยนะ โอ้เขาสนุกได้ทุกเรื่องจริงๆอ่ะ
โอ้ย เราใกล้ถึงหรือยัง
เราเพิ่งเริ่มเดินมาสองสามนาทีก่อนเองหยุดบ่นเหมือนคนแก่สักทีเถอะนะเฮ้ย
นั่นนั่น ภูเขาที่นกยักษ์ไข่อยู่ <laughs> ถ้าเราถึงหุบเขานั่นก็สามารถกลับป่าได้แล้ว
จริงเหรอ นายแน่ใจนะ รอดแล้ว
เย้
เรารอดแล้วใช่เรารอดแล้ว
โอ้เฮ้ย นายจะไปไหนอ่ะเออแล้วเราล่ะแล้วน้ำของเราล่ะ
เออ ถ้าอยากบ่นไปบ่นกับ Gon สิ
ใช่บ่นกับ Gon เขาเป็นคนกินน้ำหมด
ลาก่อนเพื่อนขอให้เจอน้ำเร็วๆนะ
เพราะว่านายเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยว อย่าไปคนทรยศ
ฉันจะไปกับพวกเธอ ฉันไม่ทิ้งพวกเธอแน่ ไม่ต้องห่วงฉันจะทำเต็มที่
นั่นลูกน้องของเจ้าทะเลทราย
เฮ้ยให้ฉันซัดมันเองไปหลบอยู่ข้างหลังฉันซะ
ไม่ออกไปนะชูชูออกไปนะ
โอ้ยไงงั้นเนี่ย
ว้าวเจ้าหนูนั่นสุดยอดไปเลยแฮะ บางทีเราอาจมีโอกาสชนะก็ได้
อย่ายุ่งกับฉัน
ไอ้เจ้าพวกนี้อันตรายจริงๆเลยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยฉันเกลียดก้ามคมๆพวกนั้นจังเลย ฮะ
จับได้แล้ว
เย้ ฝีมือไม่เอาไหนเลยโอ้ยแตก
จะว่าไปพวกมันมาจากไหนกันล่ะเนี่ยฮะ
โอ้ท่านยูรุท่านยูรุครับ มีพวกเราหายไปอะครับ
ว่าไงนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยว
ที่นั่นไง ที่ที่เจ้าทะเลทรายอยู่อะ
ฉันรู้สึกได้ ข้างล่างนั่นมีสัมผัสชวนสยองสิ่งมีชีวิตสุดแสนอันตรายอยู่ที่นั่นแน่
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เสียงนั่นวิโซที่ติดตามยูรุนี่นะ ยะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
เฮ้ย ขย้ำเลย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยโอ้
ให้ตายสิเขาเล่นได้ทุกที่ทุกโอกาสจริงๆเลยนะเนี่ย
ว้าวสุดยอด
โอ้โอ
ไม่นะถ้าไม่ดีซะแล้ว
โอ้ยช่วยด้วยท่านอยู่รู้
อย่าได้เอ่ยชื่อคนทรยศต่อหน้าฉันอีกเข้าใจไหมฮะ
อย่ายุ่งกับพวกเรา
โอ้ท่านอยู่รู้ผมรู้ว่าท่านต้องมา
เอากลับมาสิไม่งั้นจากนี้ไปใครจะหาอาหารให้ฉันกินล่ะ
ระวังมันลุกขึ้นมาแล้ว
เออ เออตายยากจริงๆนะเจ้ากล้ามโต
แสดงพลังของเราเลย
ไม่นะ อย่าแม้แต่จะคิดเชียวนะอย่าไป หลบอยู่หลังฉันนะ
โอ้ย Gon สุดยอดเลยเราชนะแล้วอุ้ย
หุบปากไปเลยนะ
เจ้าเปียกช่วยชีวิตเราไว้นั่นเนี่ย
ดูสิเขายังเล่นอยู่เลย Gon อาจแค่ต้องการเพื่อนใหม่ละมั้ง
เออนี่มันสวรรค์ชัดๆเลย
ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำอีกแล้ว
<laughs> มีน้ำมาพอสำหรับเราทุกคนเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่ ยก
ขอบคุณมากที่ช่วยหาแหล่งน้ำแหล่งใหม่ให้เรานะ
ใช่ขอบคุณ
เออเราควรช่วยกันละกันรู้ไหม
ยี่ฮ่าถึงเวลาที่พวกเราต้องไปแล้วล่ะออกตัว
โอ้ <laughs> ลาก่อนนะ
ขอบคุณอีกครั้งเดินทางดีๆนะ
เออขยับหน่อยสินายนั่งกินที่เกินไปนะ
เฮ้ยก็นายมันอ้วนนี่นั่งกินที่เองนะ
เรียกใครว่าอ้วนฮะ